คันนี้นะคะ Honda HRV หนึ่งจุดแปด เป็นชุดแต่ง อาร์ เอส นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ภายในนะคะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นเบาะสีเลือดหมู ตัดกับสีดำ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองสำหรับการเก็บสัมภาระนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ Honda HRV นะคะ เก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็สามารถนั่งใช้ให้คนนั่งไปได้ด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราเอารถเข้ามาใหม่นะคะ อีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะ Honda HRV หนึ่งจุดแปด เป็นชุดแต่ง อาร์ เอส นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ต้องบอกเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นรุ่น Minor Change แล้ว กระจังหน้าเป็นโลโก้ Honda ใหญ่ๆ แบบนี้เลยนะคะ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ ไฟด้านหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ด้านล่าง มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็คันนี้รถสวยสภาพดีนะคะ เป็นสีขาวทั้งคันนะคะ เป็นสีขาวทั้งคัน เป็นรุ่นท็อปนะ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถมากๆเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวตำแหน่งนี้ด้วย ด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ เป็นคีเลตนะคะ แล้วก็ติดกันศาสตร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟิล์มกรองแสงติดให้แล้วรอบคันนะคะ ที่สำคัญคันนี้ต้องบอกเลยนะคะ รถวิ่งน้อยมากเลยนะคะ ด้านหลังมีโลโก้ อาร์ เอส แบบนี้นะคะ เป็นโลโก้ อาร์ เอส แบบนี้ เป็นชุดแต่ง อาร์ เอส ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นสี two-tone แบบนี้ อ่านะคะ มีกล้องมองหลังแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็ฝาท้าย เดี๋ยวเรามาเปิดภายในดูกันนะคะ ภายในรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ ต้องบอกเลยว่ารถเพิ่งเข้าใหม่นะ ภายในนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นเบาะสีเลือดหมูอ่าตัดกับสีดำค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ มีถาดรองนะคะ ห้องเก็บสัมภาระเก็บของได้เยอะเลยนะคะสำหรับ Honda HRV นะคะ ตัวนี้อ่าด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นที่เก็บของ ประมาณนี้ ยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่าง แบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่นที่ลูกค้าถามหาเยอะมากๆเลยนะคะ แล้ววันนี้ สิบเอ็ด สิบสอง เอาเข้ามาแล้วนะคะ เอาเข้ามาแล้ว แล้วแถมได้เป็นรุ่นท็อป อาร์ เอส อีกต่างหากนะคะ ได้เป็นรุ่น Minor Change ด้วยนะคะ ภายในนะคะ มาดูภายในกัน ภายในเป็นสี two-tone นะคะ กระจก เป็นออโต้นะคะ สองบานนะคะ ฝั่งข้างหน้านะคะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นออโต้เช่นเดียวกัน เบาะนะคะ เป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีเลือดหมูแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้า เป็นเบาะไฟฟ้าเดินหน้าถอยหลังไฟฟ้าได้เลยนะคะ พวงมาลัย Multi-Function นะคะ มี Cruise Control นะคะ ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็คันนี้ จอเดิมติดรถเลยนะคะ เป็นจอ Touch Screen นะคะ มี Honda Sensing ด้านบนด้วยนะคะ คันนี้อ่าเป็นรุ่น Minor Change นะคะ ก็จะมีกล้องมองด้านข้างนะคะ ติดที่ด้านจอตรงนี้ อ่า แบบนี้ อ่าคันนี้นะคะ เอกสารคู่มือการใช้งานครบเลยนะคะ คู่มือการใช้งานครบเลยนะคะ book service ครบเลย นะคะรถเจ้าของเดียวนะคะคันนี้รถยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะได้สภาพนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเรามีการล้างทำความสะอาดให้นะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดด้านในแล้วก็ด้านนอกให้นะคะนี่รถเพิ่งเข้ามาใหม่ใครหาอยู่ต้องบอกว่ารีบเลยนะคะด้านบนนะคะเป็นหลังคา Sun-Roof อ่าเป็นตัวท็อปนะหลังคา Sun-Roof แบบนี้เลย อ่า เปิดปิด Sun-Roof ได้แบบนี้เลยนะคะ อ่าแล้วก็ด้านบนนะคะหลังคาเพดานนะคะเป็นเพดานสีดำนะคะเป็นเพดานสีดำตัดกับตัวเบาะมากๆเลยนะคะไฟด้านหน้าเป็นอย่างนี้ดวงสีขาวนะคะด้านหลังนะคะเบาะก็ ไม่มีขาดไม่โยกไม่ย้อยนะคะเบาะดูดีสภาพดีเลยนะคะแล้วก็สามารถพับเบาะได้แบบนี้เลยนะคะแบบ สี่สิบ หกสิบอ่าพับเรียบไปได้แบบนี้เลยนะคะสำหรับการเก็บสัมภาระนี่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ Honda HRV นะคะเก็บสัมภาระได้เยอะเลยนะคะแล้วก็สามารถนั่งใช้ให้คนนั่งไปได้ด้วยอ่าคันนี้นะคะต้องบอกว่ารถสวยสภาพดีนะคะใครหา Honda HRV อยู่คันนี้ต้องบอกว่าแนะนำเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะเรามาดูกัน ว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Honda HRV หนึ่งจุดแปด นะคะเป็นชุดแต่ง อาร์ เอส ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะเลขไมล์วิ่งเพียง สามหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะรถวิ่งน้อยมากเลยนะคะราคานะคะรถเข้าใหม่จัดโปรโมชั่นกันเลยนะคะราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะซื้อเงินสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ลูกค้าท่านใดเครดิตดีดาวเริ่มต้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะแล้วก็ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกับปาล์มโดยตรงเบอร์ด้านล่างนี้นะคะหรือง่ายๆสแกน คิว อาร์ Code add ไลน์คุยกับปาล์มโดยตรงด้านล่างนี้ได้เลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอย่าลืมนะคะคันนี้ Honda HRV ฝากไว้ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ